สหวิทยาเขตพระศรีเจริญ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประกอบด้วยโรงเรียนมัธยมศึกษาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สองอำเภอของจังหวัดอำนาจเจริญ ได้แก่ อำเภอหัวตะพาน คำขวัญประจำอำเภอ พระศรีเจริญองค์ศักดิ์สิทธิ์ ผ้าลายขิดเลอเลิศ แหล่งกำเนิดนักปราชญ์ มรดกชาติป่าดงใหญ่ งามวิไลหนองสามขา ปวงประชาใฝ่ธรรม อำเภอเมืองอำนาจเจริญ คำขวัญประจำอำเภอ พระใหญ่คู่เมือง ลือเรื่องถ้ำแสงเพชร รสเด็ดเนื้อแห้ง แหล่งเกษตร อ่างเก็บน้ำงามตา ก้าวหน้าอุตสาหกรรม งามประเพณี สหวิทยาเขตพระศรีเจริญประกอบด้วย โรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอหัวตะพาน จำนวนสามโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม สอง โรงเรียนจิกดูวิทยา สาม โรงเรียนศรีเจริญศึกษา และโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมืองอำนาจเจริญ จำนวนสามโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนน้ำปลีกศึกษา สอง โรงเรียนนายมวิทยาคาร สาม โรงเรียนนาจิกพิทยาคม สหวิทยาเขตพระศรีเจริญ นำโดย ดอกเตอร์อนงนุชวิริยสุขไทย ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม เป็นประธานสหวิทยาเขต นายณรงค์ทันใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนน้ำปลีกศึกษา นายรณชัยธรรมราช ผู้อำนวยการโรงเรียนนายมวิทยาคาร เป็นรองประธานสหวิทยาเขต นายสมยศนินชวี ผู้อำนวยการโรงเรียนนาจิกพิทยาคม เป็นเลขานุการสหวิทยาเขต และผู้บริหารสถานศึกษาทุกท่าน เป็นกรรมการสหวิทยาเขต มีผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ทั้ง หก โรงเรียน จำนวน สองร้อยเก้า คน มีนักเรียนทั้งหมด สองพันแปดร้อยสี่ คน โดยมีข้อมูลรายละเอียดของโรงเรียนในสหวิทยาเขต ดังนี้ โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม ตั้งอยู่ที่เลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน เก้าสิบห้า คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์อนงนุช วิริยสุหไทย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางวนิดาเอราวัณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางขวัญนรีคณาเสน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา นายธีรศักดิ์สารสมัคร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม ได้รับคัดเลือกการประกวดผลงานโครงการ To be Number One ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทชมรม To be Number One ในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่การประกวดกลุ่มดีเด่น ระดับประเทศ รางวัลระดับดีเยี่ยม โรงเรียนที่ผ่านการประเมิน โครงการติดตามประเมินผล Zero Waste Society สู่ความยั่งยืน จากกรมส่งเสริมสุขภาพสิ่งแวดล้อม ระดับประเทศ โรงเรียนต้นแบบในโครงการ โรงเรียนมัธยมศึกษาต้นแบบ ที่จัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างทักษะอนาคต มัธยม Future Skill ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน โรงเรียนจิกดูวิทยา ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ หก ตำบลจิกดู อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน เก้าสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบห้า คน บริหารงานโดย นายโกวิทสุพรรณ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนจิกดูวิทยา หนึ่ง รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ สี่ ติดต่อกัน จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สอง โรงเรียนจิกดูวิทยา ผ่านการรับรองการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ ห้า รับรองโดย สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สาม ผ่านการตรวจสอบเพื่อยืนยันระดับคุณภาพตามโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับ สาม ดาว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานกลุ่มบริหารงาน การขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพท เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ โรงเรียนศรีเจริญศึกษา ตั้งอยู่ที่ เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่ที่ แปด ตำบลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด คน บริหารงานโดย นายชัชวาลสารวัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาววรรณิภาแสนเจริญสุข รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนศรีเจริญศึกษา หนึ่ง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกีฬานักเรียนจังหวัดอำนาจเจริญ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เป็นตัวแทนจังหวัดอำนาจเจริญ ไปแข่งขันในระดับภาค สอง รางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันความสามารถพิเศษด้านคณิตศาสตร์ ศรีเมือง เอแมท เกม สองพันยี่สิบสี่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชิงถ้วยเกียรติยศ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สาม รางวัลชนะเลิศ กรีฑา วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี รายการแข่งขันกีฬา สพม อบอจเกม ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง โรงเรียนที่จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพดีเด่น เนื่องในวันครู ครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับ เก้า การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ รุ่นโอเพ่น รายการ มุกดาหาร โลจิกเกม สองพันยี่สิบห้า คณิตศาสตร์ชิงแชมป์ ประเทศไทย ชิงถ้วยเกียรติยศ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และถ้วยเกียรติยศ ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร โรงเรียนน้ำปลีกศึกษา ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ เก้า ตำบลน้ำปลีก อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สามสิบห้า คน บริหารงานโดย นายณรงค์ทันใจ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางปวีณาจินดาแต้สกุล รองผู้อำนวยการสถานศึกษา รางวัลที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนน้ำปลีกศึกษา หนึ่ง โรงเรียนน้ำปลีกศึกษา ผ่านการประเมินการบริหารการจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์ รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ เอส ซี คิว เอ ซึ่งแสดงถึงการบริหารงานจัดการด้วยระบบคุณภาพของโรงเรียนตามมาตรฐานสากล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง นางสาวกฤชนันท์กมลรัตน์ ได้รับคัดเลือกเป็นเด็กนักเรียนและเยาวชนดีเด่น จากคณะกรรมการจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับโล่และเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนนายมวิทยาคาร ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สี่ อำเภอเมือง ตำบลนายม จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สามร้อยแปดสิบเก้า คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบหก คน บริหารงานโดย นายรณชัยธรรมราช ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวสมคิดวงคูณ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนนายมวิทยาคาร หนึ่ง โรงเรียนนายมวิทยาคาร ผ่านเกณฑ์การประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเพชร ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง โรงเรียนนายมวิทยาคาร ผ่านการตรวจสอบและยกระดับคุณภาพสพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนนาจิกพิทยาคม ตั้งอยู่ที่เลขที่ สี่ หมู่ สี่ บ้านหนองปลิง ตำบลดอนเมย อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเก้า คน บริหารงานโดย นายสมยศนินชวี ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายพงษ์พันธ์ปัญญาทอง รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียนนาจิกพิทยาคม หนึ่ง ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดระดับเงิน สอง นักเรียนทุนเฉลิมราช นางสาวเขมนันท์มนศิลป์ และนักเรียนทุนต่อเนื่อง ทุนเฉลิมราช นายณัฐกรวันทาพงศ์ สาม รางวัลชนะเลิศ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดแข่งขันบรรยายธรรม ระดับจังหวัด และได้รับรางวัลชมเชย ระดับภาค คณะสงฆ์ สี่ รางวัลเชิดชูเกียรติ เยาวชนรักโลก และ ห้า รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน